สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ความคืบหน้าล่าสุด เรื่องของ เงิน 10,000 บาท โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ปี 2567 กันต่อนะครับ กลุ่มใหม่ กรมบัญชีกลางจะโอนเงิน ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ 3 ธนาคารของรัฐเท่านั้น ล่าสุด จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้ชี้แจงเปิดเผยเรื่องนี้ ซึ่งย้ำว่าไม่เลื่อนลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาท สำหรับกลุ่มที่ ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีโทรศัพท์มือถือ เดือนตุลาคมนี้จะมีการเปิดให้ลงทะเบียน อย่างแน่นอน ซึ่ง นะครับจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ได้ชี้แจงสื่อสารว่าต้นสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมบอร์ด การกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งนายกแพทองธาร นายกอุ๊งอิ๊ง นั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน เพื่อเคาะ วัน นะครับเปิดลงทะเบียน สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มไม่มีโทรศัพท์มือถือ 3 แบงก์ธนาคาร เช่นเดิม ซึ่งก็ได้แก่ธนาคารนะครับออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ และธนาคารอาคารสงเคราะห์ ทุกสาขาทั่วประเทศ ภายในเดือนตุลาคม 2567 ย้ำกันนะครับ สำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือ ยืนยัน จะเปิด ให้ลงทะเบียนผ่าน 3 ธนาคารของรัฐนะครับ ธนาคารธกส.ธนาคารธอส.และธนาคารออมสิน นะครับย้ำอีก โดยทางจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้ยืนยันว่า รอบนี้จะไม่มีการเลื่อน ลงทะเบียนออกไปอีกแล้ว ซึ่งได้สื่อสารผ่านการตอบ กระทู้ถามสด รัฐสภา และได้สื่อสารผ่านหลายๆสื่อ ก็ให้เหตุผลว่า เป็นช่วงที่ดำเนินการโอนเงินจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบางระหว่างวันที่ 25 จนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้เฟสแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนกำหนดวันลงทะเบียนสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มไม่มีโทรศัพท์มือถือ นะครับจะชัดเจน รอหลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ บอร์ดนั่นเอง ซึ่งจะมีการนัดประชุมนะครับ ภายใน ต้นสัปดาห์หน้า ต้นสัปดาห์หน้าก็คือระหว่างวันที่ 23 ไม่เกิน 27 กันยายนนี้ เมื่อได้ฟัง หลายคนที่ ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่เป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็น่าจะ ชื่นใจสำหรับการฟังการสื่อสารในครั้งนี้นะครับและก็คงคาดว่า นะครับน่าจะมีการแจ้งวันประกาศ ผล สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเช่นกัน นะครับ เมื่อสรุปที่ประชุมคณะกรรมการบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ หลังจากประชุมก็น่าจะ ทราบผลชัดเจน ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับการลงทะเบียนกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน จะไม่มีการเลื่อนไปอีก นะครับแล้วก็คาดว่าจะอยู่ในกรอบ เดือนตุลาคมนี้ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเคลียร์การโอนเงินแจกเงิน 10,000 บาท ให้กับกลุ่มเปราะบางเฟสแรกไปแล้ว นะครับแล้วก็เคลียร์การแจกเงินในครั้งนี้ได้ทั้งหมดแล้ว เมื่อลงทะเบียนแล้วจะใช้เวลาการตรวจสอบคุณสมบัติสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน นะครับรวมถึงการใช้เวลาในการประกาศผล ก็คาดว่าไม่นาน ส่วนเรื่องนะครับเงิน สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสที่ 2 จะได้รับเมื่อไหร่นั้น ก็ยังคงจะต้อง รอนะครับความพร้อมของการ ลงทะเบียนแล้วก็ของระบบอีกนิดหนึ่ง ส่วน3แบงค์ ธนาคารของรัฐ ทางจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็มั่นใจว่าเชื่อใจว่านะครับ มีความพร้อมสำหรับการลงทะเบียนในครั้งนี้ หากรัฐบาลประกาศ นะครับกดปุ่มเมื่อไหร่ 3แบงค์3ธนาคารของรัฐก็จะสามารถดำเนินการได้ โดยไม่มีปัญหาใดๆ แล้วก็มีระบบรองรับได้ทัน เนื่องจากทางกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางเองนะครับ แบงค์3แบงค์ของรัฐบาลก็ได้มีการหารือ นะครับและ ทดสอบระบบกันมาค่อนข้างนานแล้ว จึงเชื่อได้ว่าเมื่อถึงเวลาเปิดให้ลงทะเบียน ตามธนาคารของรัฐจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น โดยสำหรับกรอบเวลาในการลงทะเบียนในครั้งนี้ ก็จะกำหนดอยู่ที่ 1 เดือนเหมือนเฟสแรกเหมือนเดิม ส่วนการโอนเงินไปยังประชาชนสำหรับกลุ่มนี้จะดำเนินการผ่านระบบนะครับ Wallet ที่อยู่ในระบบกลางของรัฐบาล โดยจะโอนเงินตรงไปยังบัญชีธนาคารของประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์ แต่สำหรับรอบนี้นะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ หากรัฐบาลมีการโอนเงิน รอบนี้สำหรับกลุ่มนี้ จะให้กลุ่มนี้เปิดบัญชี หรือให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ 3 ธนาคารของรัฐเท่านั้น ย้ำนะครับสำหรับกลุ่มที่จะมีการลงทะเบียน กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือที่จะเปิดลงทะเบียนในเดือนตุลาคมนี้ 3 กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้หากจะได้รับเงิน จะรับเงินผ่านบัญชี 3 ธนาคารของรัฐเท่านั้น ซึ่งก็ได้แก่บัญชีธนาคารออมสิน บัญชีธนาคารธกส.และบัญชีธนาคารธอส.เท่านั้น บัญชีอื่นไม่ได้เลย จะต้องเป็น 3 บัญชีนี้เท่านั้น 3 บัญชีธนาคารของรัฐเท่านั้นนะครับ เป็นความคืบหน้าล่าสุดสำหรับเรื่องเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาท หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านฟัง หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ เช่นเดิมที่สำคัญให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ